ครับ ป้ายกีฬาโรงเรียนขยายโอกาสต้านยาเสพติดอำเภอเมืองหนองบัวลำพูมิตรภาพเหนือชัยชนะวังน้ำขาวเกมนะครับก็นำโดยนักเรียนจากโรงเรียนบ้านวังน้ำขาวชนูปถัมภ์เด็กหญิงวริศราภูลเพิ่มแล้วก็เด็กหญิงสาวิกาเพชรพันธ์ จากนั้นนะครับแล้วก็นำโดยคทากร จากโรงเรียนหนองบัววิทยายนครับวันนี้จัดเต็มสวยงามมากเลยทีเดียวครับพร้อมกับวงดุริยางค์ชุดใหญ่เลยครับสุดยอดมากๆนะครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัววิทยายนที่ได้อนุเคราะห์วงดุริยางค์เป็นอย่างสูงครับ นักกีฬาสะบัดธงด้วยลูกนักกีฬาหนองบัววิทยายนเอาธงขึ้นมาครับเอาธงขึ้นมาเหมือนเราอยู่โอลิมปิกครับตอนนี้ สะบัดธงไปด้วยครับสะบัดธงไปด้วยสุดยอดมากนะครับเยี่ยมใครที่มีธงสะบัดธงไปด้วย แล้วขออนุญาตให้นักกีฬายกขาสูงๆนะครับเพราะว่า
อย่าลากเท้า
ครับฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะตามด้วยขบวนที่2นะคะโรงเรียนบ้านพร้าวค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการณรงค์ศักดิ์หลวงพลค่ะ
ยกขาสูงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า สนามของเรานะครับได้มาตรฐานสูงนะครับหมายถึงว่าฝุ่นสูงนะครับ
อาจจะรู้สึกว่ามีความหงายน่องสักเล็กน้อยนะคะ
ก็อีกสักครู่ก็จะมีรถนะครับมาช่วยฉีดน้ำนะครับขอขอบคุณการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ดูแลเรื่องพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องน้ำที่คอยฉีดพรมไม่ให้เกิดฝุ่นละอองกระจายออกมานะครับรวมถึงได้คอยดูแล support ในเรื่องความปลอดภัยด้านต่างๆครับ ที่ผ่านไปแล้วก็จะเป็นโรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์นะครับ เป็นสีเขียวเหลือง แล้วก็ต่อมานะครับโรงเรียนบ้านโบกนนเรียงครับวันนี้มาในชุด สีชมพูแล้วก็สีขาวครับ ขออภัยครับชมพูเทานะครับ สีประจำโรงเรียนนะครับแต่งกายด้วยความเรียบร้อยสวยงามมากเลยทีเดียวครับ มาเลยครับ เดินอย่างรวดเร็วเลยนะครับมาเลยครับโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยาครับ วันนี้เรายังมีอีกหลายประเภทกีฬาที่ยังต้องทำการแข่งขัน นะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 7-8 คู่การแข่งขันนะครับทั้งชายและหญิงวันนี้เราจะอยู่กันยาวๆนะครับจนถึงเวลา 17 นาฬิกาเพื่อทำพิธีปิดร่วมกันแล้วก็เราจะมอบ รางวัลหลังจากที่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลนั้นเสร็จสิ้นลงนะครับ วันนี้ก็มีการอนุเคราะห์วง เมโลเดียนนะครับจากโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยานะครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูควบคุมวงเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ เยี่ยมมากนะครับแสดงถึงความพร้อมเพรียงและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะครับโอ้โหชุดยูนิฟอร์มนี่พร้อมมากเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นขบวนนักกีฬานะครับจากชุมชนนาคำไฮวิทยานะครับสีประจำโรงเรียนนะครับสีเขียวเหลือง
ค่ะตามด้วยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 81 นะคะ
ครับนักกีฬาทุกโรงเรียนก็ได้แสดงถึงศักยภาพแสดงออกถึงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะปฏิญาณตนก็ได้มีอยู่แล้วหลังจากปฏิญาณตนก็จะได้ตระหนักมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราสำคัญตรงที่ว่ามิตรภาพเหนือชัยชนะเราจะได้มิตรภาพกลับไปครับ
ค่ะโรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าขาวค่ะ
ครับขบวนต่อมานะครับโรงเรียน ร่มเกล้านะครับโรงเรียนร่มเกล้าซึ่งร่มเกล้าก็มีความสำคัญมากๆนะครับในปีการศึกษาถัดไปโรงเรียนร่มเกล้านำโดยท่านผู้อำนวยการไกรรัตน์บุญทองแพงนะครับ จะจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ขยายโอกาสนะครับปีการศึกษาหน้านะครับเป็นเจ้าภาพนะครับในปีถัดไปปีหน้านะครับเราก็จะได้ไปร่วมกันสร้างกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนร่มเกล้า ขบวนต่อมานะครับโรงเรียน บ้านนาเลิงนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการธงชัยแสวงกำไรนะครับแล้วก็ขบวนคุณครู นักเรียนนักกีฬานะครับที่มีความพร้อม ก็มาในชุดกีฬาสีเขียวนะครับสีประจำโรงเรียน
ค่ะปิดท้ายด้วยโรงเรียนบ้านวังน้ำขาวชนูปถัมภ์นะคะ สีประจำโรงเรียนคือสีแสกกรมท่า นำโดยท่านผู้อำนวยการพรหมดีสาลีค่ะ
ครับก็เป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียนวังน้ำขาวชนูปถัมภ์ครับแล้วก็ขบวนนักกีฬา